อ่าสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกมนะฮะ วันนี้ก็จะเป็นเกม Dead Island ภาค Riptide นะฮะ Dead Island ภาค Riptide นี้ก็เปิด เอ่อ เปิดให้สั่งจองนะฮะ และเผยระบบโฮแบบ co-op ได้นะฮะ แล้วก็แม้นะฮะเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่รุนแรงนะฮะ มีปัญหากับบางประเทศ แต่ Dead Island Riptide ก็ประกาศให้สั่งจองได้แล้วนะฮะ และเผยข้อมูลเกมรวมไปถึงภาพ screenshot ใหม่ๆอีกด้วย ตัวเกมแนว Open World ซึ่งหมายความว่าเปิดกว้างให้คุณเดินหรือทำ quest รวมไปถึงสิ่งต่างๆ ภายในเกมได้ตามใจคุณเลยนะครับ แต่คุณต้องระวังซอมบี้ด้วยเท่านั้นเองนะฮะ ก็ต่อไปคุณแชมป์นะครับ
อ่าส่วนเนื้อเรื่องครับ เกมเราจะอยู่บนเกาะที่ชื่อว่าพาราไนนะครับ ซึ่งเป็นเกมไม่ห่างจากเกาะบานอยนะครับ ที่เป็นเนื้อเรื่องของเกมก่อนหน้านี้ของ Dead Island นะครับ ซึ่งทีม Deep Silver นะครับผู้พัฒนาเกมเคยบอกว่ามันเป็นคนละเกมกัน แต่ดูเหมือนว่าเนื้อเรื่องจะต่อเนื่องกันนะครับ
ในเกมนะครับ จะมีอ่าสภาพอากาศที่เอ่อ random กันไปหลากหลายอยู่นะครับ บางครั้งเนี่ยฝนตกหนักจะทำให้บางพื้นที่น้ำท่วมนะครับทำให้หลายพื้นที่เนี่ยคุณที่เล่นเนี่ยจะต้องล่องเรือไปตามเส้นทางต่างๆครับเพื่อไปยังสถานที่ต่างๆในเกม ในระบบเกมเนี่ยมีตัวละครให้เลือกถึงห้าตัว และรองรับการเล่นแบบ co-op ซึ่งคุณจะเป็นตัวเอกในการช่วยเหลือผู้รอดชีวิตคนอื่นๆจากผีดิบในแบบใหม่ๆในเกมครับ
การเอาตัวรอดนั้นคุณสามารถสร้างกับดักหรือวางป้อมเพื่อใช้โจมตีเป็นฐานสำหรับต่อสู้กับฝูงซอมบี้ได้ ซึ่งการสร้างป้อมสร้างฐานพวกนี้จะลักษณะคล้ายๆ เกมแนว Tower Defense และนอกจากนี้ทีมพัฒนายังได้เพิ่มเครื่องมือการสื่อสารในเกม เพื่อช่วยเหลือในการเล่นระหว่างผู้เล่นด้วยกันเอง ซึ่งไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องมือนี้
อ่าส่วนเกมนะครับจะวางขายในปีหน้านะครับ บน พี เอส ทรี Xbox สามหกศูนย์ นะฮะและ พี ซี ครับ ซึ่งทางทีมพัฒนาเกม Deep Silver จะประกาศขายในราคานะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ก็ใครที่สนใจอยากจะลองเล่นก็รอก่อนนะครับ